ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับอนุสติสิบประการก็จบไปแล้ว แต่ว่าก็ควรจะสรุปกันให้ฟัง มาสรุปกันสักหน่อยหนึ่ง คือว่าการศึกษาในอนุสติทั้งสิบประการนี้ พูดกันมาควบทั้งสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน แต่บางทีบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จะเข้าใจว่าถ้าจะใช้เป็น ถ้าจะใช้ เป็นฌานสมาบัติทั้งสิบอย่างนี้จะได้ไหม ก็ต้องตอบว่าได้ วิธีที่จะใช้เป็นฌานสมาบัติให้ถึงฌานสี่ทั้งสิบอย่าง ก็ต้องตั้งเอาอารมณ์ของนิมิต คืออาการของ กรรมฐานอนุสติทั้งสิบนี้ควบคู่กันกับอานาปานุสติกรรมฐาน อย่างพุทธานุสติแล้วก็มีการปฏิบัติเป็นสองแบบ คือแบบหนึ่ง ก็ได้แก่ การทรงอารมณ์ คิดมีอารมณ์คิด เรียกว่าคิด เป็นในทำนองที่เรียกว่าพิจารณาความดีของพระพุทธเจ้า แต่ว่าอีกอันหนึ่งแล้วก็ใช้แบบนี้ใช้คำภาวนาแทน ใช้คำภาวนาเป็นภาวนาควบคู่กับลมหายใจเข้าออกรวมความมาทั้งสิบอย่างนี่แหละ ใช้ควบคู่กับลมหายใจเข้าออกทั้งหมด เมื่อควบคู่กับลมหายใจเข้าออกแล้วในเมื่อลมหายใจเข้าออก ในเมื่อลมหายใจเข้าออกทรงถึงฌานไหนกรรมฐานกองนั้นก็ทรงถึงฌานนั้น ก็ทราบกันอยู่แล้วว่าลมหายใจเข้าออกสามารถทรงได้ถึงฌานสี่ ก็เป็นอันว่ากรรมฐานทุกกองแล้วก็สามารถทำฌานสี่ได้หมด ถ้าจะถามว่าอย่างจาคานุสติกรรมฐาน หรือว่ามรณานุสติกรรมฐานอุปสมานุสติกรรมฐานทำยังไง ก็เหมือนกันและควบคู่กับลมหายใจเข้าออก พออารมณ์ถ้าปฏิบัติไปใช้อารมณ์แบบนี้ภาวนาตาม อนุสติทั้งหลายเหล่านั้นเช่นพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติจาคานุสติศีลานุสติ เทวตานุสติมรณานุสติอุปสมานุสติ กายคตานุสติ หรือว่า อะไรก็ตามเถอะ ถ้าจิตเข้าถึงฌานที่สอง อนุสติทั้งหลายเหล่านั้นจะหายไป ต่อไปก็จะเหลือแต่อานาปานุสติแล้วคุมอานาปานุสติไปถึงฌานสี่ อารมณ์จิตทั้งหมดก็จะเป็นฌานสี่ไปด้วยหรือเรียกว่ากรรมฐานส่วนนั้นก็เป็นฌานสี่ไปด้วย นี่ถ้าสามารถทำอนุสติทั้งหมดให้เข้าถึงฌานสี่ได้ โดยอาศัยควบคุมกับลมหายใจเข้าออก ฉะนั้นพระโบราณอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติมาแล้วได้ผล ทุกท่านจึงได้พยายามสอน สอนให้ทราบ ให้รู้เวลาวิธีปฏิบัติสอนให้ให้ไปปฏิบัติท่านใช้ใช้ลมหายใจเข้าออกควบทุกกอง ไม่ว่าจะเป็นพุทธานุสติก็ตามธรรมานุสติสังฆานุสติก็ตามหรืออนุสติทั้งหมด ท่านสอนให้รู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วย แล้วก็ให้ภาวนาในจุดนั้นไปด้วยเพื่อเป็นการทรงฌาน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า อานาปานุสติกรรมฐานเป็นตัวฌานเป็นตัวยืน ในเมื่อถึงฌานที่หนึ่งอนุสติทั้งหมดอย่างทรงตัว พอถึงฌานที่สองอนุสติทั้งหลายหายไป นี่ถ้าภาวนาเฉยๆถ้าจับเป็นภาพนิมิตสมมติว่าจับภาพพระพุทธรูปนี่เป็นกสิณ ถ้าจับภาพพุทธรูปควบกับลมหายใจเขาออกเป็นกสิณกสิณสามารถทรง ได้ถึงฌานสี่อานาปานุสติก็สามารถทรงได้ถึงฌานสี่ ที่ต้องควบอานาปานุสติด้วยก็เพื่อกันความฟุ้งซ่านของจิต ท่านบอกท่านอาจจะตอบว่ารู้แล้วว่าพุทธานุสติจับได้ง่ายถ้าธรรมานุสติล่ะ ธรรมานุสตินี่ท่านจับภาพแทนเป็นดอกมะลิแก้ว เพราะว่าเห็นพุทธานุสติด้วย แล้วจับภาพตั้งภาพขึ้นมาเหมือนกับดอกมะลิแก้วที่ไหลแพรวๆออกมาจากพระโอษฐ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนี้จัดว่าเป็น อ่าเป็นธรรมานุสติแต่ต้องมีกำลังใจเข้มข้นนะ และต่อไป สำหรับสังฆานุสตินี่ก็ไม่อย่างจับภาพพระสงฆ์เป็นอารมณ์ มาศีลานุสตินี่ก็นึกถึงศีลแต่ว่าจิตยืนอยู่ที่พุทธานุสติกรรมฐาน ในจาคานุสตินั้นเราจับได้หมายก็เอาภาพของทานการบริจาคที่เราให้เป็นภาพแทนควบกับอานาปานุสติกรรมฐาน สำหรับเทวตานุสติกรรมฐานนึกถึงภาพเทวดาทำภาพเข่งก็ได้ รูปใดรูปหนึ่งเป็นอนุสติ สำหรับมรณานุสติจะนึกจับเอาภาพคนตายคนใดคนหนึ่งขึ้นมาตั้งควบกับลมหายใจเข้าออก และก็สำหรับอุปสมานุสติกรรมฐานเราไม่มีภาพจับ ถ้าเราจะจับภาพพระพุทธรูปแทนก็ได้ว่าท่านที่เข้าถึงพระนิพพานองค์แรกคือพระพุทธเจ้าก็จับภาพพระพุทธเจ้าแทน แต่พิจารณาภาวนาไปในด้านเป็นด้านด้านของนิพพานคือว่านิพพานังและนิพพานสุขัง อย่างนี้ได้ทั้งหมดให้สรุปให้ฟัง ว่าถ้าฉลาดในการปฏิบัติให้ถึงทานฌานสี่นั้นมันถึงได้ทุกอย่าง ในขอได้โปรดทราบว่าอาตมาไม่ได้หาว่าใครเขาโง่นะ ถือว่าทุกท่านฉลาดด้วยกันหมด แล้วเป็นอันว่า เมื่อเราเข้าใจวิธีการที่จะทำอนุสติทั้งสิบประการเข้าถึงฌานสี่แล้ว หากว่าท่านจะถามว่าจะใช้อนุสติทั้งหมดนี้ ฝึกในด้านเตวิโชชละพิญโยปฏิสัมภิทัปปโตได้ไหม ก็ต้องขอตอบว่าจะฝึกได้แต่เฉพาะเตวิโชกับปฏิสัมภิทัปปโตเท่านั้น จะเอาเป็นชละ จะเอาเป็นชละพิญโยนี่ไม่ได้ เพราะว่าชละพิญโยนี่มีวิธีการฝึกยากมาก ต้องใช้กสิณทั้งสิบรายการเข้าฝึกควบกัน และชำนาญในฌานของกสิณทั้งหมด อย่างนี้จึงจะสามารถฝึกให้เข้าถึงจุดได้ แต่ถ้าหากว่า ท่าน จะใช้ในด้านเตวิโชและปฏิสัมภิทัปปโตอันนี้ทำได้ ถ้าจะถามว่าทำยังไง ก็บอกแล้วนี่สำหรับ เตวิโชคือด้านทิพยจักขุญาณ ในเวลาที่ฝึกที่แนะนำมาในพุทธานุสติกรรมฐานสามารถทำได้แบบสบาย หากว่าจะใช้เป็นปฏิสัมภิทัปปโตก็เอากสิณกองนั่นแหละคือภาพพระพุทธรูปก็ดีภาพพระสงฆ์ก็ดี ที่เราสามารถทรงได้ถึงฌานสี่เป็นกสิณ จับภาพกสิณแล้วเพิกกสิณทิ้งไป จับอรูปเข้ามาแทนคืออากาสานัญจายตนะพิจารณาอากาศ วิญญาณัญจายตนะวิจารณาวิญญาณ อากินจัญญายตนะพิจารณาเห็นว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือ เนวสัญญานาสัญญายตนะพิจารณาทำคนไม่มีสัญญาคือความจำทำเหมือนไม่มีความจำอันนี้ถ้าจะฝึกก็ไปดูในสมาบัติแปด หรือว่าสมาบัติหนึ่งถึงสมาบัติแปดอธิบายไว้ถึงปฏิสัมภิทาญาณอันนี้เราทำได้ ที่ต้องมาสรุปให้ฟังก็เพื่อเป็นการป้องกันความสงสัยของบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ว่าบังเอิญถ้าเราจะต้องการวิชาสามขึ้นมาบ้าง ต้องการอภิญญาหกขึ้นมาบ้างต้องการปฏิสัมภิทาญาณขึ้นมาบ้างจะใช้อนุสติทำได้ไหม เพราะว่าวิชาทั้งสามรายการนี้พระพุทธโฆษาจารย์ท่านรจนาตามแบบฉบับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอได้โปรดอย่าลืมนะ อย่าลืม ว่าแบบฉบับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ได้ทรงสงเคราะห์ เราไว้ในด้านกสิณสิบรายการ ว่าจะใช้เป็นสุขวิปัสสโกก็ได้เตวิโชก็ได้ชลพิญโยก็ได้ปริสัมพัทธปโตก็ได้ อันนี้หากว่าเราจะใช้เฉพาะอนุสติหรืออย่างอื่น นั่นเป็นใช้ชลพิญโยไม่ได้ เพราะเราขาด อารมณ์ที่ทำให้เกิดฤทธิ์ ทุกอย่าง แต่ว่าจะใช้ในด้านสุขวิปัสสโกได้ในในในอนุสติสิบ เตวิโชได้ปริสัมพัทธวิทัปปโตได้ มาก็รวบรวมกำลังกันอีกทีหนึ่งเรามาสรุปกัน ว่าในอนุสติทั้งสิบรายการนี้ จำเป็นไหม ว่าที่ต้องใช้ทั้งหมดให้เข้าถึงพระนิพพาน ก็ขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นมันอยู่ที่กำลังใจของท่าน แต่หากว่าท่าน ต้องการอนุอนุสติทั้งสิบรายการนี้ครบถ้วนมันก็จำเป็น แต่หากว่าท่านไม่ใช้อนุสติทั้งสิบรายการครบถ้วนจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งและควบกับวิปัสสนาญาณท่านก็ถึงนิพพานได้ แต่ว่าส่วนสำคัญที่สุดในอนุสติทั้งสิบรายการนี้จะขอแนะไว้ก่อน ว่าจงอย่าทิ้งอานาปานุสติกรรมฐานเป็นอันขาด หรือว่าในกรรมฐานสี่สิบทั้งหมด ท่านอย่าทิ้งอานาปานุสติกรรมฐานไม่ได้เลย แต่หากว่าบังเอิญใช้อานาปานุสติกรรมฐาน และกรรมฐานกองอื่นทั้งหมดที่ท่านปฏิบัตินั้น จะไม่มีอะไรเป็นผล ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจิตของท่านท่านอย่าลืม ว่ามันจะไม่คลายอาการฟุ้งซ่าน อานาปานุสติกรรมฐานนี้เป็นกรรมฐานที่ตัดอารมณ์ฟุ้งซ่าน แก่ สำหรับของทุกๆท่าน ในเมื่ออาการตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านปรามีได้แล้วเราก็ทำอะไรทุกอย่างได้ ถ้าจะถามว่าการฝึกฤทธิ์ ในด้านกสิณสิบ พระพุทธโฆษาจารย์ไม่ได้บอกไว้เลยว่าต้องใช้อานาปานุสติกรรมฐาน อันนี้แต่มาก็จะขอตอบว่าถ้ากำลังใจของท่านเข้มแข็ง ไม่มีอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต ถ้าไม่มีอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตท่านก็สามารถจะใช้กรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่ง เข้ามาประคับประคองคือว่าในกสิณอย่างใดหนึ่งตั้งอารมณ์ได้ทันที แต่ว่าท่านมั่นใจไหมล่ะ มั่นใจไหมว่าอารมณ์จิตของท่านไม่ฟุ้งซ่านอย่างสมมติว่าท่านจะจับ ปฐวีกสิณ เอาเท่าปฐวีอย่างเดียวจิตของท่านจะไม่นึกถึงอย่างอื่นท่านสามารถทำได้ไหม ถ้าหากว่าท่านยังไม่เป็นผู้ทรงฌานเพียงใดท่านทำไม่ได้ แต่ถ้าผู้ทรงฌานล่ะ เขาจะทิ้งอานาปานุสติกรรมฐานไหม ก็ต้องตอบว่าไม่ว่าผู้ทรงฌานคนใดทั้งหมดที่บอกว่าสามารถทรงฌานจริง ท่านผู้นั้นก็ไม่สามารถที่จะทิ้งอานาปานุสติกรรมฐานได้ ถ้าทิ้งอานาปานุสติกรรมฐานเสียแล้วไม่มีผล แล้วก็ถ้าหากว่าท่านจะมาถาม ท่านจะถามว่าทำไม ท่านที่เข้าฌานในกสิณสิบ โดยใช้ปัญญาสมาบัติเพียงแค่ชั่วขณะจิตเดียวสามารถทำได้เลย ก็ต้องขอตอบว่านั่นเขาพร้อมแล้ว เป็นผู้ชำนาญแล้วพอเริ่มปั๊บจิตจับ อารมณ์ทุกอย่างมันเข้าพร้อมกัน ก็ดังนี้ก็เหมือนกับที่ท่านเรียนหนังสือใหม่ๆเริ่มเรียนใหม่ๆแค่ตัวกอตัวเดียวนี้ท่านไม่สามารถจะทำได้ คือไม่ไม่ไม่สามารถจะเขียนตัวกอให้มันเป็นตัวกอขึ้นมาได้ แต่ถ้าหากว่า ท่านเรียนเสียจนเกิดความชำนาญ ผ่านชั้นมัธยมมาแล้วถึงขั้นอุดม รวมความว่าเรียนจบหมด เวลานี้ท่านจะเขียนอะไรล่ะ ถ้อยคำจะเขียนว่ายังไงท่านไม่ต้องไปนึกถึงตัวสะกดตัวการันตัวการทรงตัวว่าสอนชั้นแบบไหน จะเขียนยังไงก็ได้ตามอัธยาศัยทุกขณะ เป็นนั้นว่า ท่านสามารถจะทำได้ตามอัธยาศัยจะเขียนได้ เขียนอะไรก็ได้เขียนภาษาไทยเขียนภาษาฝรั่งเขียนอะไรก็ได้ถ้าท่านเรียนคล่องแล้ว ข้อนี้มีอุปมาชั้นใด แม้ท่านที่ทรงฌานจริงๆท่านสามารถจะรวบรวมรวบรวมกำลังใจของท่านได้ภายในไม่ถึงวินาที พอคิดว่าเวลานี้เราจะทรงฌานขั้นไหนแล้วก็ทำขั้นนั้นได้ทันที แล้วถามถ้าจะถามว่าอานาปานุสติใช้ตรงไหนบอกใช้พร้อมกันพอนึกขึ้นมาปั๊บก็จับได้เลยต้องทรงอานาปานุสติด้วย เป็นอันว่าอานาปานุสติกรรมฐานนี้ต้องควบคู่กันกับกรรมฐานอีกสามสิบเก้าอย่างทั้งหมด มีในตอนหนึ่งองค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัส กับพระสารีบุตรหรือพระอานนท์อาจจะพลาดไปนิดหนึ่งอาจจะเป็นพระอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ตถาคตเองก็เป็นผู้มากไปด้วยอานาปานุสติ นี่ท่านนั้นหลายที่มีความหลง คิดว่าสมถกรรมฐานไม่มีความหมายนี่เคยได้ยินบ่อยๆเพราะการเจริญสมถกรรมฐานเนี่ยไม่ใช่เป็นทางบรรลุมรรคผล มีวิปัสสนาญาณเท่านั้นที่จะบรรลุมรรคผลอันนี้อาตมาไม่ปฏิเสธ ข้อนี้ท่านเข้าใจถูก แต่แล้วแต่ละท่านก็บอกว่าสำหรับสมถกรรมฐานไม่ขอปฏิบัติเพราะไม่ใช่ทางบรรลุมรรคผล ต้องการวิปัสสนาญาณอย่างเดียวพอฟังเขาอย่างนี้เลยเสียว คิดว่าเป็นไปไม่ได้ ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า ถ้าท่านไม่มีสมถกรรมฐานอยู่แล้ววิปัสสนากรรมฐานจะไปยืนอยู่กับอะไร หากว่าท่านจะมาแก้บอกว่าเวลาพิจารณากับวิปัสสนากรรมฐานไม่ได้เอากรรมฐานสี่สิบอย่างใดอย่างหนึ่งไปควบเลย หรือว่าไม่ได้ใช้มหาสติปัฏฐานอย่างใดอย่างหนึ่งไปควบเลยใช้แต่ อริยสัจสี่ หรือว่าใช้แต่ขันธ์ห้าใช้แต่วิปัสสนาญาณเก้า ก็จะต้องขอถามนิดหนึ่ง ว่าอารมณ์กำลังใจของท่านที่กำลังควบคุมอารมณ์ควบคุมอารมณ์อยู่ให้เป็นสมาธิ ในขณะนั้นเป็นอารมณ์ใจ การควบคุมนั้นเป็นอารมณ์ของอะไร เพื่อการทรงตัวอารมณ์ใจ ให้เป็นสมาธินั้น เป็นสมถภาวนา อย่าลืมนะ ขณะใดที่จิตของท่านยังพิจารณาในขันธ์ห้าก็ดี พิจารณาในอริยสัจสี่ก็ดี พิจารณาในวิปัสสนาญาณเก้าก็ดี จิตที่ยังทรงตัวอยู่นั้นคือคุมจิตของท่านคืออารมณ์เดิม ไม่ให้จิตมันกระสับกระส่ายมันอยู่ในขอบเขตของอารมณ์จิตที่ต้องการจะคิด อารมณ์ที่ควบคุมจิตตัวนั้นเป็นสมถะ อารมณ์คิดคือใช้ปัญญาใคร่ครวญเป็นตัววิปัสสนา นี่ขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายโดยทั่วหน้าจงอย่าเข้าใจผิดในเรื่องนี้ เนี่ยแต่มาไม่ได้ประณามใครแต่ว่าท่านนักฝึกปฏิบัติกรรมฐานหลายท่านด้วยกันมาปรารภให้ฟัง เมื่อเวลานี้บางท่านเป็นที่น่าเสียดาย คราวหนึ่งนั่งไปในรถไฟ ขึ้นรถไฟจากสถานีตาคลีจะไปอุตรดิตถ์ มีท่านผู้หนึ่งเป็นผู้มีอายุแล้วมานั่งคุยเรื่องกรรมฐาน ท่านถามว่าท่านเคยเจริญกรรมฐานบ้างไหมที่แรกท่านถามพรรษาก่อน ว่าท่านบวชมาแล้วกี่พรรษาก็ตอบท่านบอกว่าสี่สิบพรรษาเศษ ท่านถามว่าเคยเจริญพระกรรมฐานบ้างไหม เลยตอบท่านบอกว่าเคยเจริญบ้าง แต่ก็ไม่มากไปหมาย ทำบ้างเล็กๆน้อยๆพอทำพอใจสบาย ท่านถามว่าใจสบายมากไหมก็บอกว่าสบายพอสมควร ไม่มากเพราะยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า คือยังไม่ได้เป็นพระอริยะขั้นสูงสุดคือไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า แล้วก็ยังมาตีความหมายนะว่าการพูดอย่างนี้ก็เป็นอรหันต์แล้วสิ ยังไม่ใช่หมายความว่าอะไรทั้งหมดคือบอกยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า ก็หมายความว่าไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้านี่จะได้สบายที่สุด พระอรหันต์ธรรมดาท่านก็สบาย สบายเรื่องขันธ์ห้า แต่สิ่งที่ไม่สบายมีอยู่นิดหนึ่งที่ว่าตั้งใจจะสงเคราะห์บรรดาท่านพุทธบริษัท อยากจะรู้อารมณ์ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทคนใด จะเข้ามึกมรรคผลได้ด้วยกิริยาอย่างใดอันนี้พระอริยเจ้าธรรมดาทำไม่ได้ อย่างพระมหากัสสปเคยคิดจะสนองคุณองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งใจจะช่วย จึงได้ตอนเช้ามืดลุกขึ้นพิจารณาอาการของบรรดาสัตว์โลกว่าใครหนอจะได้บรรลุมรรคผลบ้างด้วยทำอะไร ทำไปแล้วเกิดความลำบากใจองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจึงทรงเตือน บอกว่า ไม่เป็นเรื่องอาการอย่างนั้นไม่สมควรอย่าทำเลยกัสสปมันเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้าองค์เดียวเท่านั้นพระสาวกทำไม่ได้ นี่เป็นอันว่าพระอรหันต์ทั้งหลายก็ยังสบายไม่ถึงที่สุดแต่พระอรหันต์ทั้งหลายก็ยังมีอารมณ์เผลอที่ไม่เผลอก็คือเรื่องของขันธ์ห้า เรื่องของสังขารุเปกขาญาณนี่พระอรหันต์ทั้งหลายไม่เผลอ แต่เผลอเรื่องอื่นมีเผลออย่างท่านพระมหากัสสป ก็ยังถูกเทวดาต้มบำเพ็ญกุศลอยู่เสมอ ท่านปรารถนาจะสงเคราะห์คนจนแต่ว่าเทวดาบางท่านท่านก็คิดว่าท่านเป็นแค่เทวดา ท่านยังไม่ใช่พรหมหรือว่าเป็นเทวดาเหมือนกันแต่บุญของเทวดาย่อมไม่สม่ำเสมอกัน เทวดาย่อมมีบุญเขาพิจารณาบุญได้การพิจารณา คือเพ่งกันในแสงสีหรือความสว่างบางความสว่างของตน แต่ได้ว่า ในเมื่อความสว่างของตัวไม่เท่าเขาก็แสดงว่ามีบุญญาธิการน้อยกว่าเขามีอานุภาพน้อยกว่าเขา เมื่อเป็นอย่างนี้ ท่านก็เกิดความร้อนใจเวลาที่พระมหากัสสปออกจากนิโรธสมาบัติ ท่านก็แปลงเป็นคนเป็นคนจนท่านมหากัสสปก็คิดว่าเป็นคนจนจริง จึงไปโปรดให้ท่านใส่บาตร เมื่อเวลาใส่บาตรลงไปแล้วจึงได้ทราบว่าท่านผู้นี้เป็นเทวดา ท่านพระมหากัสสปก็ตอบว่าท่านก็บอกว่าท่านเป็นเทวดาแต่ท่านก็จนเหมือนกัน เพราะว่าบริวารของท่านที่ไปเกิดใหม่มีรัศมีกายผ่องใสผ่องใสมากกว่าท่าน ท่านก็ต้องถือว่าท่านเป็นเทวดาที่จนกว่าบริวารของท่านต้องทำบุญเพิ่มเติม นี่เป็นอันว่าท่านที่เป็นเทวดาก็ถือว่าจนพระมหากัสสปที่เป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณก็ยังเผลอ สำหรับอาตมาที่ตอบท่านผู้นั้นไปก็เพราะว่ายังไม่มีดีอะไรเลย คือพิจารณาแล้วในตัวหาอะไรดีไม่ได้ มันยังมีความเหนื่อยมันยังมีความหิวยังมีความร้อนยังมีความกระหายที่สบายใจบ้างเพราะข่มใจคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเท่านั้น ความรู้สึกยังมี ท่านก็เลยบอกว่าผมเคยเจริญสมถะ สามารถทำใจให้ไม่รู้สึกลมหายใจเข้าออกได้ทรงฌานได้แบบสบายๆแต่ต่อมาเห็นว่าสมถะภาวนาไม่ใช่วิสัยที่จะบรรลุมรรคผล จึงได้ทิ้งเสียเวลานี้ไม่เอาเจริญแต่วิปัสสนาญาณอย่างเดียว นี่เป็นความเห็นที่พลาดไปแต่ท่านคงนั้นคนนั้นไม่เสียหาย แต่เป็นความเห็นพลาดไปถ้าแนะนำคนอื่นแบบนั้นจะเป็นการเกิดให้ทำให้เกิดความเข้าใจผิด จึงถามท่านว่าเวลาพิจารณาวิปัสสนาญาณ อารมณ์ใจไม่คุมตัวอยู่ได้ไหมท่านบอกว่าได้แบบสบายๆทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านใช้สมถะภาวนาจนชิน จึงถามท่านว่าอารมณ์ที่คุมใจท่านอยู่ให้สามารถพิจารณาวิปัสสนาญาณได้ อันนี้ ท่านหมายว่าตัวนั้นเป็นอะไรเป็นสมถะหรือภาวนาท่านนิ่ง ก็เลยตอบท่านว่าตัวที่คุมอารมณ์อยู่ให้อารมณ์ที่พิจารณาวิปัสสนาญาณไม่แยกตัวไปไหน รวบรวมกำลังใจได้เป็นขอบเขตอันนั้นแหละเป็นสมถะสมถะท่านยังมีอยู่ ท่านกลับหันมาถามว่ารู้หรือบอกว่ารู้ ท่านถามว่ารู้ได้ยังไงเพราะเขาบอกว่าเคยทำ ว่าอาการอย่างนี้เคยปรากฏมาแล้ว ท่านก็เลยนิ่ง แล้วต่อไปท่านก็ให้คุยเรื่องวิปัสสนาญาณ ก็ไม่ได้คุยอะไรมาก คุยกันแต่เพียงเล็กน้อยว่าถ้าเราไม่สนใจกับขันธ์ห้าเสียแล้วมันก็จบกัน ท่านหันมามองดูหน้า ว่าถ้าอย่างนั้นท่านก็เป็นพระอรหันต์ก็เลยตอบท่านบอกไม่ใช่พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าอย่างนั้น สำหรับอาตมานี่ยังเป็นพระปุถุชนคนธรรมดายังกินข้าวอยู่ ยังถ่ายอุจจาระยังปัสสาวะอยู่ ยังไม่กล้าพยากรณ์ ว่าอาตมาเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูด้านอรหันต์อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน การสรุปกันเพื่อมีความรู้เล็กๆน้อยๆด้านในด้านอนุสติกรรมฐาน วันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้นักศึกษาทุกท่านสวัสดี